สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันพุธที่ 15 เมษายน 2563 กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ 1,236.10 จุดนะครับ ก็ลดลงไป 20.25 จุด หรือว่าติดลบไป 1.61% มูลค่าการซื้อขายนะครับอยู่ที่ประมาณ 69,000 ล้านบาทนะครับ โดยในช่วงเช้านะครับ ช่วงแรกนั้นดัชนีนะเปิดตลาดมาก็เป็นการปรับตัวลงนะครับ หลังจากที่ทางด้านของ IMF นั้นนะครับก็มีการปรับลดประมาณการ GDP growth นะครับของปีนี้เนี่ยลงมานะครับเป็นติดลบ 3% นะครับผมซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างจะแย่สุดนะครับนับตั้งแต่ช่วงของวิกฤตเศรษฐกิจนะครับ Great Depression นะครับตั้งแต่ตอนช่วงของนู่นเลยนะครับทศวรรษที่ 1930 นู่นเลยทีเดียวนั่นเองนะครับผมก็ เป็นเหตุให้ทางด้านของทั้งในส่วนของตลาดหุ้นในเอเชียนะครับช่วงเช้าด้วยแล้วก็บ้านเราเองก็มีการปรับตัวลดลงมานะครับแต่ว่าพอตอนช่วงท้ายๆนะครับของการซื้อขายใน ภาคเช้านะครับก็ ดัชนีมีการฟื้นตัวขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ขึ้นมาปิดในแดนบวกได้เล็กน้อยนั่นเองนะครับ แต่ว่าพอมาเข้าสู่ช่วงบ่ายนะครับดัชนีก็เจอแรงขายนะครับทำกำไรออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็กดดันดัชนีให้ทรุดตัวนะครับลงไปติดลบค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับก็ติดลบไปบางช่วงนี้ก็ติดลบไป เกินกว่า 20 จุดด้วยนะครับก่อนที่ จะตีตื้นขึ้นมาได้นิดหนึ่งนะครับก็เลยติดลบไปประมาณ 20 จุดด้วยกันนะครับ ปัจจัยที่มากดดันเนี่ยนะฮะก็มีแรงขายออกมานะครับในหุ้นขนาดใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง หุ้นในกลุ่มค้าปลีกนะครับแล้วก็หุ้นในกลุ่มน้ำมันด้วยนะครับผมก็เจอ เรื่องของตัวราคาน้ำมันนะครับโลกที่ตอนนี้ ราคาเองก็ลงไปถือว่าลงไปแรงนะครับก็ถ้าในส่วนของ WTI เองเนี่ยราคาน้ำมันก็ลงไปหลุดนะฮะต่ำกว่า 20 เหรียญต่อบาร์เรลแล้วนะครับส่วนทางด้านของ Brent เองตอนนี้ก็อยู่แถวๆสักบริเวณ 28 เหรียญต่อบาร์เรลนะครับก็ราคาน้ำมันก็ลงไปประมาณ 4-5% ด้วยกันนะครับผมก็ทางด้านของ EIA นะฮะก็ได้ออกมาประเมินนะครับว่าทางด้านของตัวอุปสงค์น้ำมันนะครับก็น่าจะยังมีการชะลอตัวลงอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็จะทำให้เรื่องของตัว supply นะครับหรือว่าตัวอุปทานนั้นที่หายไปนะครับจากการลดกำลังการผลิตของกลุ่ม OPEC Plus เนี่ยนะฮะก็ยังช่วยได้ไม่เท่าไหร่นะครับผมก็คือยัง มีเรื่องของภาวะอุปทานส่วนเกินอยู่นั่นเองนะครับราคาน้ำมันก็เลยลงไปแรงนะครับ ทางด้านของสถานการณ์โควิด -19 นะครับของบ้านเรานะครับใน วันนี้นะฮะก็มีผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับ30 รายนะครับก็สะสมอยู่ที่ 2,643 รายนะครับแล้วก็เสียชีวิตนะครับเพิ่มเติมวันนี้อีก2รายนะครับก็สะสมอยู่ที่43 รายด้วยกันนะครับ โดยในวันนี้นะครับกลุ่มที่กระแสเงินไหลเข้าสุทธินะครับก็เป็นทางด้านของกลุ่มปิโตรเคมีนะครับก็หลักๆไหลเข้าใน หุ้น IVL แล้วก็ PTTGC นะครับ แล้วก็กลุ่มการเงินนะครับไหลเข้าในหุ้นแบมครับ ส่วน กลุ่มที่กระแสเงินไหลออกสุทธินะครับก็เป็นทางด้านของกลุ่มพลังงานนะครับหลักๆก็ไหลออกจากหุ้นปตท. กลุ่ม ค้าปลีกนะครับก็หลักๆไหลออกจากหุ้น CPALL นะครับขนส่งครับไหลออกจาก AOT BEM แล้วก็ BTS ครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นทางด้านของกลุ่มอสังหานะครับก็หลักๆไหลออกจากหุ้น LH นั่นเองครับ โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงแล้วก็มี Impact ต่อตลาดเชิงบวกในวันนี้นะครับเป็นทางด้านของไทยคมนะครับวันนี้ ราคาหุ้นนี้ขึ้นมาชนซีลิ่งเลยนะครับบวกขึ้นมา 14.57% นะครับ แต่ว่าถ้าในส่วนของคาดการณ์นะครับผลประกอบการไตรมาสที่1นะฮะที่กำลังจะออกมานี้นะครับก็คาดว่าจะยังขาดทุนอยู่นะครับแต่ว่าอาจจะเป็นการขาดทุนที่ลดน้อยลงนะครับเมื่อเทียบกับไตรมาส 4 ปีที่ผ่านมานั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าดูกันในเรื่องของแนวโน้มธุรกิจนะครับแนวโน้มของผลประกอบการในระยะสั้นระยะยาวเองก็ยังคงน่าเป็นห่วงอยู่นั่นเองนะครับผมก็เอาราคาหุ้นไทยคมวันนี้ก็ ขึ้นมาเนี่ยอาจจะดูค่อนข้างจะ สวนทางนะครับกับเรื่องของตัวปัจจัยพื้นฐานแล้วก็เรื่องของแนวโน้มธุรกิจนะที่ ยังดูไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ส่วนหุ้นอื่นๆนั้นนะครับที่ปรับเพิ่มขึ้นนะครับ ก็อย่างเช่นทางด้านของ PRM นะครับวันนี้บวกขึ้นมาได้ 5.56% นะครับโดยผู้บริหารนั้นก็ระบุนะครับว่าผลการดำเนินงานในไตรมาส 1นะครับก็น่าจะได้รับผลกระทบจากโควิด -19 เนี่ยค่อนข้างจะจำกัดนะครับโดยความต้องการใช้เรือธุรกิจขนส่งนะครับแล้วก็ จัดเก็บน้ำมันนะครับรวมถึงทางด้านของผลิตภัณฑ์น้ำมันสำเร็จรูปนะครับที่จัดเก็บในรูปของ FSU เนี่ยนะฮะก็ยังมีความต้องการสูงอยู่นะครับผมแล้วก็เตรียมนะที่จะซื้อเรือขนาดใหญ่นะครับเพิ่มเติมอีก1ลำนะครับถ้าหากว่า ภาวะเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ยคลี่คลายกันลงไปนั่นเองนะครับผมก็เพื่อที่จะเป็นการรองรับนะครับเรื่องของความต้องการนะฮะใช้ เรือขนาดใหญ่ในอนาคตนั่นเองนะครับ ส่วนหุ้นที่ปรับลงแรงและมี Impact ต่อตลาดเชิงลบในวันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของ Mint นะครับก็ติดลบไป 8.04% นะครับส่วนหนึ่งนั้นน่าจะมาจากเรื่องของการขายทำกำไรด้วยนะครับเพราะราคาหุ้นเนี่ยในเดือนนี้นะครับตั้งแต่ต้นเดือนเมษายนเนี่ยนะฮะราคาก็ปรับขึ้นมาแรงถึง 33% ด้วยกันนะครับเช่นเดียวกับทางด้านของ WHA นะครับวันนี้ก็ติดลบไป 6.9% นะครับโดย เดือนนี้เนี่ยราคาหุ้นขึ้นมา 32% นะครับแล้วก็ Com7 ครับวันนี้ ราคาหุ้นติดลบไป 6.28% นะครับก็คือเดือนนี้เนี่ย ราคาหุ้นก็ขึ้นมา 33% ด้วยกันนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของการ เทขายทำกำไรกันด้วยนะครับ ส่วน KCE ครับวันนี้ราคาหุ้นลงไป 6.25% นะครับก็คาดว่าผลประกอบการในไตรมาสที่1ปี63นี้นั้นนะครับจะลดลงมาทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q นะครับก็เป็นไปตามเรื่องของยอดขายที่อ่อนแอของอุตสาหกรรมยานยนต์ของยุโรปนั่นเองนะครับ ส่วนทางด้านของตลาดหุ้นยุโรปนะครับ 17 นาฬิกาที่ผ่านมานะครับก็ปรับลงทุกตลาดเลยนะครับเฉลี่ยก็ติดลบไปประมาณ 1.8% ด้วยกันครับ ส่วนดาวโจนส์ฟิวเจอร์สนั้นนะครับก็ติดลบไป 1.7% นะครับ Gold Spot นะครับก็ตอนนี้เนี่ยราคา ลงมานะครับ 0.8% นะครับตอนนี้อยู่ที่ 1,713 เหรียญก็อีก 80 เซนต์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ราคาน้ำมันดิบเบรนท์นะครับก็ติดลบไป 3.8% นะครับผมตอนนี้อยู่ที่ 28 เหรียญกับอีก 40 เซนต์ต่อบาร์เรลนะครับแล้วก็ค่าเงินบาทครับตอนนี้วันนี้นะครับแข็งค่านะขึ้นมาอยู่ที่ 32 บาท 60 สตางค์ต่อดอลลาร์นั่นเองครับ และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไปสวัสดีครับ